บนผืนดินกว่า สามสิบสี่ ไร่ ในพื้นที่ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่แห่งความเสี่ยงจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว ที่ต้องฝากชะตากรรมไว้กับฟ้าฝนเพียงอย่างเดียว เมื่อต้นทุนสูงขึ้นแต่ผลผลิตกลับถดถอย หนี้สินจึงกลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ผลักดันให้เกษตรกรหญิงใจแกร่ง อย่างนางประยงค์ เกตุวัตรต้องลุกขึ้นสู้และเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งหมด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยความกล้าที่จะเปลี่ยน และคติประจำใจที่ว่า คิดแล้วลงมือทำอย่างมีสติ นางประยงค์ เกตุวัตรได้ตัดสินใจเปลี่ยนนาข้าวและไร่มันสำปะหลังบางส่วน สู่เส้นทางไร่นาสวนผสม เธอเริ่มต้นด้วยการวางแผนอย่างรัดกุม ศึกษาพื้นที่ และใช้ความรู้จากโครงการคนกล้าคืนถิ่นเป็นเข็มทิศนำทาง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
หัวใจของฟาร์มแห่งนี้คือการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ พื้นที่ สามสิบสี่ ไร่ถูกแบ่งสัดส่วนเป็นนาข้าว ยี่สิบสาม ไร่ ที่เหลือเป็นพื้นที่ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผักสวนครัว บ่อเลี้ยงปลา คอกเลี้ยงสัตว์ ซึ่งประกอบด้วยโคเนื้อและไก่พื้นเมือง การบริหารจัดการที่นี่เน้นการสร้างรายได้แบบ สาม ระยะ คือรายวัน รายเดือน และรายปี เพื่อให้มีกระแสเงินสดหมุนเวียนในครัวเรือนตลอดทั้งปี
อุปสรรคเรื่องภัยแล้งถูกแก้ด้วยการจัดการระบบน้ำ การเจาะบ่อบาดาลที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์ ช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้า และสร้างความมั่นคงด้านน้ำ ทำให้พืชผักและไม้ผลอย่างมะพร้าวน้ำหอม กล้วยน้ำว้า และอ้อยคั้นน้ำ สามารถให้ผลผลิตที่สมบูรณ์ได้ในทุกฤดูกาล ส่งผลให้มีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี นางประยงค์ เกตุวัตรไม่ได้เพียงแค่ปลูกพืช แต่เธอคือนักจัดการเกษตรเท่าทันภูมิอากาศ โดยเน้นการจัดการธาตุอาหารข้าวตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเกินความจำเป็น การเลือกใช้รูปแบบการเพาะปลูกและพันธุ์ข้าวที่เหมาะสม มีการปลูกพืชหมุนเวียน และใช้การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน หรือ ไอ พี เอ็ม ด้วยสารชีวพันธุ์ เพื่อสร้างผลผลิตที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ในฟาร์มมีการเลี้ยงสัตว์ที่ถูกสุขลักษณะ โดยมีการให้วัคซีนแก่โคเนื้อและไก่พื้นเมืองเพื่อการป้องกันโรคอย่างต่อเนื่อง
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคืออุดมการณ์ด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติ นางประยงค์ เกตุวัตรเป็นแกนนำในการรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่เกษตรกรรม โดยการนำฟางข้าวมาอัดก้อนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และบางส่วนนำมาห่มดิน เพื่อรักษาความชื้น และคืนชีวิตให้กับจุลินทรีย์ในดิน ตามหลักการ Zero Waste ที่เปลี่ยนทุกเศษซากพืชให้กลายเป็นปุ๋ยหมักชั้นเลิศ คืนความสมดุลให้กับระบบนิเวศอย่างยั่งยืน
ความมุ่งมั่นในคุณภาพ ส่งผลให้ผลผลิตจากฟาร์มได้รับการยอมรับ ผ่านมาตรฐานสินค้าที่ได้รับการรับรอง ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ จี ไอ อุบลราชธานี มาตรฐาน จี เอ พี และเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ความสำเร็จเหล่านี้ถูกถ่ายทอดสู่ทายาทเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีลูกสาวในฐานะ Young Smart Farmer เข้ามาเติมเต็มเรื่องการตลาดออนไลน์ และลูกชายที่ช่วยดูแลระบบจักรกลการเกษตร ทำให้ธุรกิจฟาร์มก้าวทันโลกดิจิทัล และมีความมั่นคงในการสืบทอดอาชีพ
วันนี้นางประยงค์ เกตุวัตรไม่ได้เพียงแค่เกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่ของตัวเอง แต่เธอยังเสียสละเวลาทำงานเพื่อส่วนรวม ในบทบาทประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเครือข่ายตำบลนาคำ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพกเครือข่ายตำบลนาคำ คณะกรรมการสพกระดับอำเภอ เลขานุการแปลงใหญ่ข้าวหมู่ที่ สิบ ตำบลนาคำ และวิทยากรผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ไร่นาสวนผสมสู่สังคม จากวันแรกที่กล้าจะเปลี่ยน สู่วันนี้ที่กลายเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จ นางประยงค์ เกตุวัตรได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความขยันอย่างมีสติ การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และหัวใจที่รักในสิ่งแวดล้อม คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ไร่นาสวนผสม เป็นทางรอดและทางรุ่งของเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง และเธอพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นเกษตรกรดีเด่น เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนร่วมอาชีพสืบไป